สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Nannarin Channel นะคะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปชมภาพบรรยากาศการปลูกข้าวที่นากันนะคะเพราะว่าวันนี้ก็จะเป็นคิวของคุณป้านะคะซึ่งซึ่งตอนนี้เป็นก็คือแบบเขาก็จะทำแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็คือเป็นล็อกเป็นล็อกไปเลยเนาะก็คือก็คือแบบมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือนาแบบมันกว้างมากเลยค่ะแต่ว่าเราจะแบ่งเป็นแบบเป็นส่วนเป็นส่วนเป็นส่วนนะคะแต่ส่วนนี้นะของวันนี้ก็จะเป็นของคุณป้านะคะแต่ว่าเราอาจจะไม่แบบแบบไม่ได้ลงไปปลูกนะคะเราจะแบบไปช่วยทำกับข้าวอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะทุกคนเมื่อกี้ค่ะคุณป้าก็โทรมาให้ไปช่วยทำกับข้าวอะไรเล็กน้อยนะคะทุกคนโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกันแล้วนะคะไปค่ะ คนสภาพตอนไปนี่ก็คือแบบนี้นะคะก็คือมาไฟป่าคือเยอะมากคุณคุณป้ามาฝากให้อะไรนะคุณยายนะคะเราต้องเอาของให้ไปให้คุณยายก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปนากันนะคะ โอเคเนาะไปกันเลยค่ะโคตรหนักเลย คนตอนนี้นะคะเราก็เจอเอ่อคุณป้ากับคุณพี่สองสามท่านนะคะเขาก็ขอมาไฟป่าของเรานิดหน่อยเราก็เลยจะเก็บให้เขาตรงนี้นะคะ เราต้องแบ่งปันกันนะคะทุกคน นี่นะ สี่ท่านนี้นะคะ <laughs> เสร็จแล้ว ตอนนี้นะคะก็จะถึงที่นาของเราครอบครัวของเราแล้วนะคะ นี่นะคะ ส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นของคุณป้านะคะนี่นะคะคุณลุงก็มาช่วยถ่ายอู้ก็ปลูก ได้หลายล็อกแล้วนะคะทุกคน นี่นะ คนวันนี้แดดไม่ออกอีกแล้วอ่ะ เอ้ย อันนั้นน่ะ นี่นี่นี่ เอฟ ซี ของเรา แล้วมาแล้ว <laughs> ทุกคนเสียดายวันนี้แดดไม่ออกอ่ะ ตอนนี้คือทุกคนช่วยกันแต่ว่าคนปลูกข้าวหายไปไหนหมดไม่รู้ เหมือนกันนะคะทุกคน นี่นะ เดี๋ยวเราไป
จะบอกว่าเราไม่วันนี้
ทุกคนได้ปลูกข้าวให้เราไม่ได้ปลูกเราไม่ได้มาช่วยปลูกคุณเออปลูกข้าวให้คุณป้านะคะเพราะว่า เราปลูกข้าวไม่เป็นนะแม่แม่ไม่ให้ปลูกเดี๋ยว เราให้ถึงคิวของเราก่อนเนาะเดี๋ยวแม่จะสอนนะทุกคนมีคนปลูกเยอะมาก แต่คีเซ่พีเซ่นี่ เดี๋ยวสวัสดีด้วยนะ สวัสดีด้วยเนี่ย นี่นะทุกคน เขาก็จะปลูกกันที่นาของเราก็จะ อยู่ ตรงกลางนะคะส่วนท้ายสุดจะเป็นของ เอ่อน้องชายแม่นะคะ แต่ว่าเราก็จะแบบไปแบบไปแบบเป็นระเบียบนะคะ ไป ไปคนที่ อยู่ต้นๆสุดแล้วก็ไปตรงกลางแล้วก็ไป คนท้ายสุดนะคะทุกคน เนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปที่กระท่อมกันเลยนะคะถึงแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาบันไดลงก่อนนะคะ เรามาถึงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะ กวาดถูเอ่อกวาดกระท่อมก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวเรากวาดอันนี้กัน ทุกคนเราไม่มีไม้กวาดเราก็ใช้อันนี้นะคะ คนระหว่างทางที่คุณป้ามาจะมาปลูกข้าวเมื่อกี้เนาะเขาเจอเห็ดเห็ดอันนี้ด้วยนะคะทุกคน จำชื่อภาษาไทยไม่ได้อะทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงก็คือคือโทพรีนะคะทุกคนคือโทพรีเนาะก็มันอร่อยมากเลยนะจะบอกให้ทุกคน บ้านเราเขาเรียกคือทูพรีเดี๋ยวเราจะมาล้างกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะล้างไว้ตรงนี้แล้วก็รอให้ถึงเที่ยงแล้วคุณป้าเขาก็จะมาทำกับข้าวนะคะเราก็จะมาช่วยคุณป้าทำกับข้าวด้วยเนาะทุกคนนะทุกคนคะตอนนี้นะคะอันดับแรกเราขอไปตักน้ำก่อนนะคะเราไม่สามารถเอากล้องไปตรงนั้นได้นะคะทุกคนไอ้ตรงนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้เนาะ โอเคนะคะไปกันเลยค่ะ ทุกคนก็คือแบบ นานาผืนนี้เป็นนาที่แบบกว้างมากเลยนะคะดูคุณแม่ต้องไปเอาต้นกล้าแบบท้าย ท้ายนานู่นนะคะทุกคน แล้วต้องกลับไปปลูกตรงโน้นเห็นไหม ข้างไปตรงโน้นนะทุกคนไกลมากเลยนะส่วนของเราก็จะใกล้ขึ้นมานิดหน่อยเพราะว่าของเราอยู่ตรงกลางส่วนของ พระธิดาเนาะพระธิดาของเราเนาะก็จะอยู่ในส่วนนี้ก็มันก็จะใกล้กับไอ้ต้นกล้าข้าวหน่อยเนาะ คิดเดี๋ยวทุกคนเรา มาก่อไฟกันดีกว่านะคะ
เริ่มก่อไฟ เริ่มก่อไฟเสร็จแล้วเราก็จะมาล้างเห็ดของเรานะคะ ล้างไว้ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เราจะมาทำเป็นแอปกันนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ถึงเวลาของการมากลับมาดื่มน้ำชากลับมาพักเบรกแล้วนะคะ ส่วนคุณป้าของเราก็จะทำการ ทำเมนูอะไรต่างๆนะคะ ส่วนคุณแม่ก็จะ คั่วชาแล้วก็ทำน้ำชาให้ทุกคนกินนะคะ คุณแม่กับคุณป้าก็จะช่วยช่วยช่วยกันนะคะ โอเคเนาะ จะเป็นนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศทั้งหมดนะคะ ของการกลับมาดื่มน้ำชากันกลับมาพักเบรกนะคะเนาะก็จะเป็นบรรยากาศที่แบบดูอบอุ่นดูแบบสนุกสนานแบบธรรมชาติมากเลยนะคะทุกคน โอเคนะคะ ช่วงกลับมาพักพักเบรกนะคะ คุณป้าของเราก็ได้เตรียม เมนูกับข้าวเอาไว้นะคะ เพื่อที่ว่าเราไปรอบนี้แล้วกลับมาแล้วก็จะกินข้าวเลยนะคะ จะได้ไม่รอจะได้ไม่แบบทนหิวนะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวป้าป้าของเราก็จะเตรียมเครื่องเคียงอะไรต่างๆนะคะ ส่วนคุณลุงก็จะทำ
ทุกคนตอนนี้ก็จะมาพักเบรกก็ดื่มน้ำชาอะไรต่างๆนะคะ
แอป แอปเห็ดนะคะเห็ดก็คือ go to p ที่เราบอกไว้เมื่อกี้นะคะ
วันนี้คนที่เป็นเจ้าภาพก็จะเป็นคุณป้าของเรานะคะเขาก็จะทำกับข้าวไว้ให้
ส่วนคุณป้าของเราก็จะทำเมนูได้เป็นสองเมนูเลยนะคะเมนูแรกคือจะเป็น
ไว้ให้ทุกคนกินนะคะ
เมนูคั่ว ไก่นะคะ จะใส่ฟักเขียวด้วยนะคะทุกคน
แต่ว่ายังไม่ถึงเวลากินข้าวเนาะ
แล้วก็จะเป็นเมนูต้มแซ่บหมูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่ที่คุณป้าได้เตรียมไว้นะคะ ตอนนี้ก็ ทำไปเรื่อยๆนะคะ คนอื่นก็ กำลังจะใกล้จะลงไป ที่นาแล้วนะคะกำลังจะลงไป ปลูกข้าวรอบที่สองกันแล้วนะคะ ดูนะคะ จะให้มาดูนะคะว่า ของว่างของเรานะคะ ช่วงพักเบรกนะคะก็มีอะไรบ้างก็จะมีมะไฟป่ามะม่วงนะคะ แล้วก็มีสับปะรดมีขนุนนะคะ ก็จะมีเท่านี้นะคะ
ทุกคนตอนนี้นะคะ กับข้าวของเราก็เดือดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะทำเมนู คั่ว ไก่นะคะทุกคน เขาเรียกว่าปลาคู่ออตานะทุกคนปลากระยอก็คือปลาคู่ออตาเนาะ แล้วก็ใส่ใส่ฟักฟักเขียวด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ใส่ ข้าวคั่วกันแล้วนะทุกคนนี่นี่ นี่นะนี่ข้าวคั่วที่คุณป้าเตรียมไว้นะ คั่วแล้วเมื่อเตรียมผ้าไว้เนาะ
นี้นะคะ เมนูแรกของเราก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเมนูต้มแซ่บหมูกันนะคะ คุณป้าก็จะทยอยทำแล้วเนาะ โอเคนะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะใส่อะไรนะ ใส่มะกรูด ใส่เครื่องมือเอ่อเครื่องเคียงต่างๆ แล้วก็จะคั่ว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 แล้วก็อาจะใส่น้ำทีหลังนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ทำแบบนั้นมันจะแบบเหม็นคาวนะคะ ทุกคน นี่ก็กับข้าวของเราก็ใกล้จะเสร็จสิ้นทั้งสองเมนูไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นมีแอปที่พาตีของเราได้แอปไว้ค่ะแอปเห็ดนะคะ เห็นไหมทุกคนเห็นเห็นตรงนั้นไหมคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ว่ามันอันนี้มัน มันน่ากินไหม ดูดูสภาพคือดูไม่ได้เลยนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะทุกคน
คนตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เวลา ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ห้าสิบนาทีนะคะทุกคน เราต้องเรียกป้าๆกลับมากินข้าวกันแล้วเนาะวันนี้เราก็แบบไม่รู้ว่ามาช่วยหรือว่ามาเป็นมันมาเป็นภาระเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวเราขอตัวไปเรียกป้าๆก่อนนะ
ทุกคนตอนนี้ก็จะกลับมากินข้าวกันแล้วนะคะ
นะคะก็ก่อนที่เราจะเริ่มกินข้าวเราเราต้องอธิษฐานก่อนนะคะ เราก็จะให้คุณยายท่านนี้อธิษฐานเพื่อ อ่ากับข้าวของเรานะคะ
อาเมน ตอนนี้ก็ทยอยกลับมากินข้าวกันเรื่อยๆแล้วนะทุกคน โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็จะ ถ่ายให้ทุกคนแค่นี้นะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ เราก็หิวเหมือนกันนะคะ อืม <laughs> นี่ลุง ลุมอนดูสิ
ดูจากสภาพน้องๆเมื่อกี้แล้วนะคะ ก็เห็นนะคะว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะคะ ฝนตกแบบตกไม่หยุดเลยนะคะ แต่ว่าคุณลุงคุณป้าเขาก็ยอมเสียสละที่จะไปปลูกข้าวให้เสร็จนะคะ เพราะว่าเขาแบบ สุดยอดทนทนแดดทนฝนมากเลยนะคะ คุณลุงคุณป้าของเราก็สุดยอดไปเลยนะคะ ภาพนี่ก็จะเป็นภาพรวมของ ปของคุณป้านะคะ ที่เขามาปลูกข้าวในวันนี้เนาะในส่วนของเขาก็ใกล้จะเสร็จแล้ว แต่ว่าก็เหลืออีก สองสามล็อกน่าจะ ทำพรุ่งนี้นะคะโอเคเนาะ
ทุกคนตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะ ค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ เมื่อกี้เราก็บอกว่าจะกลับบ้านแล้วแต่เราลืมปิดคลิปนะคะ แต่ว่าเรากลับมาถึงบ้านแล้วนะเราก็จะมาปิดคลิปตอนนี้เลยนะคะ ทุกคนก็ส่วนที่วันนี้ที่เราจะให้ที่เราให้ไปดูนะก็จะเป็นภาพบรรยากาศของในส่วนของคุณป้านะคะ ทุกคนเพราะว่ามันไอที่ดินที่ดินผืนนั้นอ่ะที่นาผืนนั้นอ่ะเขาแบบแบ่งกันสามสามส่วนนะส่วนแรกก็จะเป็นของพี่สาวแม่แล้วก็ส่วนไอตรงกลางเป็นของแม่แล้วก็ไอตรงสุดท้ายอ่ะเป็นของอ่าน้องชายนะคะ น้องชายคนสุดท้องของแม่เนาะแล้วก็วันนี้นะคะ ทุกคน เราก็เลยเราก็เลยแบบจะแบบไปเขาเรียกว่าอะไรแบบไปอยู่ไปอยู่ ใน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 กระท่อมแบบไปชมภาพบรรยากาศอะไรต่างๆอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของเราแล้วนะคะเราก็จะทำเต็มที่เหมือนกันนะคะทุกคนวันนี้เราก็เลยไปช่วยคุณป้าเลยนะอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะต้มน้ำชาทำกับข้าวอะไรเล็กๆนะคะทุกคนวันนี้เราก็ได้มาเราก็ได้แผลมาด้วยนะคะทุกคนเจ็บมากเลยนะเพราะว่าโดนน้ำร้อนลวกนะคะทุกคนเจ็บมากเลยโอเคนะทุกคนคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะทุกคนถ้าคนที่อ่าเพิ่งได้เข้ามานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Nannarin Channel ด้วยนะคะทุกคนฝากติดตามและฝากอ่าช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะทุกคนไว้เจอกันพรุ่งนี้แล้วก็คลิปหน้านะคะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ